ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ว่าด้วยการประกาศพระธรรมจักร ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เขตกรุงพาราณสี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุปัญจวัคคีย์มาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ที่สุดสองประการ บรรพชิตไม่พึงเสพ ที่สุดสองประการอะไรบ้าง คือ 1. กามสุขาลิกานุโยค การหมกมุ่นอยู่ด้วยกามสุขในกามทั้งหลาย เป็นธรรมอันทราม เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ 2. อัตตกิลมถานุโยค การประกอบความเดือดร้อนแก่ตน เป็นทุกข์ ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ มัชฌิมาปฏิปทา ไม่เอียงเข้าใกล้ที่สุดสองประการนี้ ที่ตถาคตได้ตรัสรู้ อันเป็นปฏิปทา ก่อให้เกิดจักษุ ก่อให้เกิดญาณ เป็นไปเพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ เพื่อนิพพาน มัชฌิมาปฏิปทาที่ตถาคตได้ตรัสรู้ อันเป็นปฏิปทาก่อให้เกิดจักษุ ก่อให้เกิดญาณ เป็นไปเพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ เพื่อนิพพานนั้นเป็นอย่างไร คืออริยมรรคมีองค์8นี้แล ได้แก่ 1. สัมมาทิฏฐิ 2. สัมมาสังกัปปะ 3. สัมมาวาจา 4. สัมมากัมมันตะ 5. สัมมาอาชีวะ 6. สัมมาวายามะ 7. สัมมาสติ 8. สัมมาสมาธิ นี้คือมัชฌิมาปฏิปทานั้น ที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว อันเป็นปฏิปทาที่ก่อให้เกิดจักษุ ก่อให้เกิดญาณ เป็นไปเพื่อสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อตรัสรู้ เพื่อนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นทุกขอริยสัจ คือ แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ แม้ความเจ็บก็เป็นทุกข์ แม้ความตายก็เป็นทุกข์ ความประสบสิ่งอันไม่เป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ โดยย่ออุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นทุกขสมุทัยอริยสัจ คือ ตัณหาอันทำให้เกิดอีก ประกอบด้วยความเพลิดเพลินและความกำหนัด มีปกติให้เพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆ คือ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นทุกขนิโรธอริยสัจ คือ ความดับตัณหาไม่เหลือด้วยวิราคะ ความสละ ความสละคืน ความพ้น ความไม่อาลัยในตัณหา ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ คือ อริยมรรคมีองค์8นี้แล ได้แก่ 1. สัมมาทิฏฐิ 2. สัมมาสังกัปปะ 3. สัมมาวาจา 4. สัมมากัมมันตะ 5. สัมมาอาชีวะ 6. สัมมาวายามะ 7. สัมมาสติ 8. สัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมทั้งหลาย ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า นี้ทุกขอริยสัจ จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมะทั้งหลาย ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขอริยสัจนี้ควรกำหนดรู้ จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมะทั้งหลาย ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขอริยสัจนี้เราได้กำหนดรู้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมะทั้งหลายที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า นี้ทุกขสมุทยอริยสัจ จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมะทั้งหลาย ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขสมุทยอริยสัจนี้ควรละ จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมะทั้งหลาย ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขสมุทยอริยสัจนี้เราละได้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมะทั้งหลาย ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า นี้ทุกขนิโรธอริยสัจ จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมะทั้งหลาย ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขนิโรธอริยสัจนี้ควรทำให้แจ้ง จักษุเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมะทั้งหลาย ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขนิโรธอริยสัจนี้เราได้ทำให้แจ้งแล้ว ภิกษุทั้งหลาย จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมะทั้งหลาย ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมะทั้งหลาย ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนี้ควรเจริญ จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้วแก่เรา ในธรรมะทั้งหลาย ที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนี้ เราได้เจริญแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ญาณทัศนะ ความรู้เห็นตามความเป็นจริงของเรา ในอริยสัจสี่ประการนี้ มีวนสามรอบ มี12อาการ อย่างนี้ ยังไม่หมดจดดีตราบใด เราก็ยังไม่ยืนยันว่า เป็นผู้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดา และมนุษย์ ตราบนั้น ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใด ญาณทัศนะตามความเป็นจริงของเรา ในอริยสัจสี่ประการนี้ มีวนสามรอบ มี12อาการอย่างนี้ หมดจดดีแล้ว เมื่อนั้นเราจึงยืนยันได้ว่า เป็นผู้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ ญาณทัศนะเกิดขึ้นแก่เราว่า ความหลุดพ้นของเราไม่กำเริบ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก
คำว่า อริยสัจสี่วนสามรอบ12อาการ ก็คือ อริยสัจสี่ประกอบด้วยทุกข์ สมุทัยคือเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ นิโรธคือความดับทุกข์ แล้วก็ มรรค วิธีการหรือข้อปฏิบัติเพื่อดับทุกข์ อันนี้เป็นสี่หัวข้อในอริยสัจสี่ วนรอบสาม หมายความว่าแต่ละหัวข้อนั้น มีสิ่งที่เกิดขึ้นสามอย่าง ตามที่เราได้สาธยายไป ในเรื่องของทุกขสัจหรือทุกขอริยสัจ รอบที่หนึ่ง พุทธเจ้าตรัสว่า จักษุญาณปัญญาวิชชาและแสงสว่างเกิดขึ้น แก่ตถาคตในธรรมทั้งหลายที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่านี่แหละคือทุกขอริยสัจ นี่แหละคือความจริงนี่แหละคือทุกข์ นี่แหละความจริงคือทุกข์ อันนี้เป็นวนรอบที่หนึ่งของทุกข์ วนรอบที่สอง จักษุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างเกิดขึ้นแก่ตถาคต ในสิ่งที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่า ทุกขอริยสัจนี้ควรกำหนดรู้ นี่คือข้อปฏิบัติ เพราะนั้นเนี่ย เราต้องเป็นผู้กำหนดรู้ทำไมจึงต้องมากำหนดรู้ ก็ทำตามคำตถาคตว่า สิ่งเหล่านี้เราต้องกำหนดรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกข์ วนรอบที่สามจักษุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างเกิดขึ้น ในธรรมทั้งหลายที่ตถาคตไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่าทุกขอริยสัจนี้ตถาคตได้กำหนดรู้แล้ว อันดับแรกก็คือรู้จักก่อน อันดับที่สองรู้แล้วรู้จักแล้วนะควรทำอย่างไรอันดับที่สามได้ทำแล้ว นี่คือวนรอบสาม ในสมุทัยก็เช่นเดียวกันเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์พระองค์ก็ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน แล้ววนรอบที่สองก็คือว่าสมุทัยนี้ควรละ ควรละควรปล่อยวางควรสละ ควรสลัดทิ้ง วนรอบที่สามของสมุทัยก็คือพระองค์ได้ละแล้ว อันนี้หกแล้ว ต่อไปก็คือนิโรธ พระองค์ ไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่านี้คือทุกขนิโรธอริยสัจ ความจริงอันประเสริฐก็คือการดับทุกข์หรือทุกข์ที่ดับไป วนรอบที่สองก็คือว่านิโรธนี้ควรทำให้แจ้ง วนรอบที่สามก็คือพระองค์ได้ทำให้แจ้งแล้วเป็นเก้า มีเก้าอาการ ประการต่อมาก็คือทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจก็คืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง เป็นสิ่งที่พระองค์ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน วนรอบที่สองก็คือ อริยมรรคมีองค์แปด เป็นสิ่งที่ควรเจริญ การเจริญก็คือทำให้เกิดขึ้นทำให้มีขึ้น และก็ทำให้รุ่งเรืองยิ่งขึ้นไพบูลย์ยิ่งขึ้น วนรอบที่3พระองค์ได้ทำให้เจริญรุ่งเรืองไพบูลย์ บริบูรณ์เรียบร้อยแล้ว ครบ12อาการ ของอริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะประพฤติปฏิบัติตามหลักอริยสัจสี่ ก็12อาการตามนี้เลย ตามที่ตถาคตได้แสดงไว้ เมื่อพระองค์ วน3รอบมี12อาการอย่างนี้หมดจดดีแล้วพระองค์จึงยืนยันหรือปฏิญาณว่า ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยม ตราบใดที่12อาการนี้ยังไม่หมดจดดีพระองค์ยังไม่ยืนยัน ไม่ปฏิญาณ ว่าได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยม นี่คือการแสดงธรรมจักรก็คือการหมุนจักรคือธรรมะ ของพระตถาคต เป็นครั้งแรก เหล่าเทวดาทั้งหลาย ก็ เป่าประกาศ นี่คือธรรมจักรอันยอดเยี่ยม
ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ภาษิตของพระผู้มีพระภาค ชัดเจน ไพเราะ ยิ่งนัก ขอพระผู้มีพระภาค จงทรงจำ ข้าพระองค์ว่า เป็นอุบาสิกาผู้ถึงสรณะ มีพระผู้มีพระภาค พระธรรม และพระอริยสงฆ์ เป็นสรณะ เป็นที่พึ่งตลอดชีวิต